สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็มาให้ลู่ทางทำเงินกับคุณนะครับ นะคุณฟังนะ นี่คือลู่ทางทำเงินนะครับ ที่ทำให้คุณรวย ภายในไม่กี่ปีนะครับ นะผมจะบอกวิธีการให้นะครับ วิธีที่คุณจะรวยภายในไม่กี่ปีนะครับ รวยแบบเร็วๆ รวยแบบก้าวกระโดดนะครับ หนึ่ง ร่วมทุนจีนนะครับ วิธีการร่วมทุนจีนเนี่ยคุณทำยังไงนะครับ คือต้องหางานให้เก่งนะ ต้องหางานให้เก่งนะครับ จีนนี่เงินเยอะ เงินเยอะ โน้ตฮาวสูง เพียงแค่เราต้องหางานให้เก่ง ป้อนเขานะครับ เอาละ ถ้าเราหางานป้อนจีนนะครับ เราจะได้อะไรนะ ผมจะแชร์ให้คุณดูนะครับ อย่างนี้นะครับ บริษัท Thai Angel Investor Consultant นะครับ ผมหางานให้ฉางเจียงเนี่ยนะครับ ในลักษณะ consult เนี่ยนะครับ คุณคิดว่า Hydro Power Project เซเซตแก้งซัน โปรเจกต์เนี้ยผมได้ค่าคอมเท่าไหร่ ค่า consult เท่าไหร่นะ อันนี้ให้คุณไปคิดเอาเองนะครับ นะแล้วงานเซเซตแก้งซันกับโซล่าเนี่ย คุณคิดว่ามูลค่าการลงทุนเท่าไหร่นะ อันนี้ให้คุณไปคิดเอาเองนะ ให้คุณไปคิดเอาเอง นี่คือวิธีการที่ปีละหนึ่งโปรเจกต์ก็อยู่ได้แล้วนะครับ ถ้าขยันหน่อยก็เอาปีละห้าหกเจ็ดโปรเจกต์ก็ถือว่าเอาโล่ไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่าโปรเจกต์พวกนี้นะครับ มัน ไม่ได้ทำกันแป๊บเดียวนะครับ มันทำกันโอ้เป็นปีนะฮะ งานโปรเจกต์พวกนี้ ส่วนเว็บไซต์หลักของฉางเจียงนะครับ นี่คือเว็บไซต์หลักของฉางเจียงนะฮะเขาทำอะไรบ้างนะ คุณก็มาดูเว็บไซต์หลักนะ โอ้ โปรเจกต์เขาเยอะแยะเลยนะครับ นะ โปรเจกต์ในจีน โปรเจกต์ใน overseas ก็คือโปรเจกต์ในต่างประเทศนะครับ นะ แต่ผมโฟกัสตรงนี้นะครับ ผมโฟกัส Energy นะ Hydro Power Solar Power อะไรพวกนี้นะ Transmission Line เนี่ย เนี่ย ผมโฟกัสตรงนี้นะ จริงๆเขาทำเยอะนะ เขาทำเยอะ เนี่ย คุณมาดูโปรไฟล์เขานะครับ คุณมาดูโปรไฟล์เขานะครับ เนี่ย เขาทำเยอะนะครับ เห็นไหม บริษัทลูกเต็มไปหมดเลย อสังหาบ้าง โรงไฟฟ้าบ้าง ไอที เทคโนโลยีบ้าง อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เราเอาทีละอย่างนะครับ เราเอาทีละอย่าง นะ นี่คือโปรไฟล์เขานะครับ เห็นไหม ปีหนึ่งคุณหางานป้อนเขาแค่หนึ่งโครงการก็ ก็เหนื่อยแล้วนะครับ ถ้าขยันหน่อยเอาสักสิบโปรเจกต์เป็นไงต่อปีนะ นี่คือโปรเจกต์ overseas เขานะครับ ก็คือทั่วโลกนะ เขาก็ไป ลงทุนพัฒนาโครงการอยู่ทั่วโลกนะครับ ที่จีนบ้างที่ overseas บ้างนะหลายโปรเจกต์หลายโปรเจกต์นะครับ นะนี่คือลู่ทางแล้วก็วิธีการทำเงินนะครับ ที่ผมจะ ให้พวกคุณนะครับ นะถ้าคุณสนใจนะครับ คุณมาสมัครเป็นตัวแทนกับผม แล้วคุณจะได้หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะเป็นหน้าของคุณนะ แล้วคุณจะมีรหัสตัวแทนนะครับ นะพอคุณมีรหัสตัวแทนเนี่ย เป็นตัวแทนที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ตัวแทนแอบอ้างนะ เป็นตัวแทนที่ถูกต้องจากบริษัทนะครับ แล้ว ค่าคอมนะครับ ที่ผมจะได้เนี่ย นะครับผมก็จะแบ่งให้คุณนะครับ คุณเอาเท่าไหร่อะนะ ถ้าคุณหางานเก่งเนี่ย นะค่าคอมค่าประสานงานค่า consult เนี่ย นะถ้าคุณแน่จริง คุณหางานเก่งจริงเนี่ยนะครับ ค่าคอมคุณจะเอาเท่าไหร่นะมาคุยกันนะครับ มันไม่ยากนะครับ ถ้าคุณทำงานนะครับ นะถ้าคุณทำงานจริงแล้วก็ หางานเก่งจริงเนี่ยค่าคอมคุณจะเอาเท่าไหร่นะมาคุยกัน นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกงานแห่นะ งานแห่โอ้โห มันไม่รู้แห่มากี่ทอดเนี่ย อย่างนั้นมันเหนื่อยนะผมบอกได้เลยมันเหนื่อย คุณ มันเหมือนสมัยที่ผมเป็นนายหน้าใหม่ๆนะ เจองานแห่เข้ามาก็เหนื่อยนะครับเหนื่อย นะนี่คือลู่ทางแล้วก็วิธีการทำเงิน นะ เวลาคุณหางานให้จีนเนี่ย ถ้าคุณหางานเล็กๆไปมันคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับ การเดินทางการบินการประสานงานค่าใช้จ่ายเยอะแยะ นะดังนั้นคุณต้องหางานที่มัน พันล้านขึ้นนะอะว่าง่ายๆนะคุณต้องหางานที่มันพันล้านขึ้นนะครับ นะอย่างโครงการที่ผมทำนี่ก็ นะ ตอนแรกกะจะไม่บอกนะมันก็พันล้านขึ้นอยู่แล้วนะครับ คุณก็มาดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าเรา ทำจริงหรือเปล่า โม้หรือเปล่านะครับคุณก็มาศึกษาดูนะครับ โอเค นี่คืออีกหนึ่งลู่ทางทำเงินอีกหนึ่งช่องทางการหาเงินนะครับ นะ สนใจคุณก็มาสมัครเป็นตัวแทน ร่วมกับผมนะครับ ผมจะแบ่งค่าคอมให้แล้วมีรหัสตัวแทนให้คุณนะครับ นะแล้วก็แบ่งค่าคอมกันนะครับ สวัสดีครับ